ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินฺธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี พุทธบริษัท หมายถึงว่า ผู้ที่ เป็นพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัทนั้น หมายเอาถึง พระภิกษุ สามเณร อุบาสกอุบาสิกา แต่ก่อนก่อนนั้นท่านใช้คำว่าภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา เวลานี้ประเทศไทย เราไม่มีพระภิกษุณีแล้ว ก็มีแต่ ภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ท่านจะเป็นผู้รับผิดชอบพระพุทธศาสนา เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีเป็นของวิเศษ นับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลก เมื่อเป็นเช่นนั้นของดีก็จึงจำเป็น ที่จะต้องมีผู้ที่มีความสามารถ รักษามิฉะนั้นแล้วของดีก็จะอยู่ไม่ได้ ตัวอย่างเช่นเพชรทอง ที่มีราคาสูงก็ต้องมีที่ รักษาเขาเรียกว่าการรักษาความ ปลอดภัย ถ้าหากว่าเป็นก้อนหินก้อนดิน อยู่ตามดินตามถนนไม่ต้องไปทำที่ไม่ต้องไปป้องกันอะไรเพราะไม่มีใครอยากได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นเพชร นิลจินดาทองคำ เขาก็จะต้องมี ที่ป้องกัน ฉันใดก็ฉันนั้นพุทธบริษัท ก็จำเป็นที่จะต้องมีคุณภาพ พระภิกษุก็ต้องมีคุณภาพ สามเณรก็ต้องมีคุณภาพอุบาสกก็ต้องมีคุณภาพอุบาสิกาก็ต้องมีคุณภาพ ถ้าหากว่าไร้เสียซึ่งคุณภาพแล้วไหนเลยที่จะรักษาพระพุทธศาสนามาได้ เราจะต้องขอขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอย่างสูง สำหรับท่านบรรพบุรุษของไทย ท่านได้เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพ ท่านมีคุณภาพที่สูงส่งท่านมีคุณภาพที่เลอเลิศท่านมีคุณภาพที่แข็งแกร่ง มันมีสิ่งอะไรแปลกปลอมขึ้นมาในพระพุทธศาสนา ก็คือคณะพุทธบริษัทบางจำพวก ที่ไม่เข้าใจ แล้วก็มาแสดงตัว สารพัดต่างๆมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ บรรพบุรุษของเราก็ช่วยกันกำจัด สิ่งสกปรกหรือเรียกว่าสิ่งไม่ดี มันจะเป็นภิกษุก็ดีเป็นสามเณรก็ดีเป็นอุบาสกก็ดีเป็นอุบาสิกาก็ดีแต่แหวกแนว เมื่อแหวกแนวไป ก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ดีเป็นผู้วิเศษ มันก็เลยทำให้กลายเป็นก๊กเป็นเหล่าสิ่งเหล่านั้นเกิดมาแล้วแต่ในอดีตนานมาแล้ว แต่บรรพบุรุษของเรานั้นได้กำจัด ไม่ใช่กำจัดธรรมดากำจัดอย่างสิ้นซาก เราจะไม่มองไม่เห็นเลยว่าที่เขาเคยทำความไม่ดีแหวกแนวในพระพุทธศาสนานั้นยังเหลือหลออยู่แม้แต่เส้นใยบัว เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาในประเทศไทย จึงได้เจริญงอกงามขึ้นมาอย่างมหัศจรรย์ โดยที่มีทั้ง พระภิกษุผู้ทรงศีลพระภิกษุผู้ที่เป็นสุปฏิปันโน หรือท่านผู้ที่สำเร็จมรรคผล อะไรก็ปรากฏมาโดยตลอด หรืออุบาสกอุบาสิกาผู้ที่อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ด้วยจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆมีเงินมีทองมีข้าวมีของก็เสียสละเพื่อที่จะจรรโลงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา นอกจากจะเสียบริจาคจตุปัจจัยบริจาคสิ่งที่จะต้อง มีการก่อสร้างให้เป็นวัดเป็นวาเป็นที่อยู่พักอาศัยแล้ว อุบาสกอุบาสิกาบางท่าน นั่นก็เสียสละออกไปปฏิบัติเพื่อให้แวะบรรลุมรรคผลก็มีอยู่จำนวนมากดังนั้น หลายพันปีมา พระพุทธศาสนาที่เจริญอยู่ในประเทศไทยจึงมั่นคงแข็งแรงมาจนถึงกระทั่งบัดนี้ เพราะฉะนั้นในบัดนี้และในปัจจุบันนี้เราก็ควรจะสร้างศักยภาพหรือคุณภาพ ให้แก่พระภิกษุสามเณร สร้างคุณภาพให้แก่อุบาสกอุบาสิกา เพื่อที่จะช่วยกันรักษาสิ่งอันประเสริฐอันนี้ไว้ เพราะสิ่งอันประเสริฐนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ที่จะมาอุบัติบังเกิดนั้น ท่านต้องปรารถนาโพธิญาณบำเพ็ญบารมีนานนักหนา ถ้าหากว่าเป็นปัญญาธิกะ อย่างพระพุทธเจ้าเรานี่ ก็ถึงสี่อสงไขยแสนกัป ถ้าเป็นศรัทธาธิกะ ก็จะต้องถึงแปดอสงไขยแสนกัป ถ้าเป็นวิริยาธิกะ ก็ถึงสิบหกอสงไขยแสนกัป กว่าจะได้ลงมาตรัสรู้แล้วก็มาแสดงธรรมอันเลอเลิศ เป็นของดีเป็นของวิเศษเช่นนี้ เพราะฉะนั้นบางกับบางกันบางเวลา ก็จะว่างซึ่งพระพุทธเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้า เมื่อไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วคำที่ว่ามรรคแปด ธรรมพิเศษ ก็จะไม่มีขึ้น เพราะการที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้แต่ละพระองค์นั้นต้องสำเร็จอาสวัคยญาณ อาสวัคยญาณคือญาณที่เป็นการสิ้นไปแห่งกิเลส เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วก็ไม่ได้ทรงหวงธรรมไว้แต่เฉพาะพระองค์เท่านั้น ยังจำแนกแจกจ่ายธรรมะของพระองค์นี้ไปยังปวงชนทั้งหลาย ไม่เลือกว่าจะเป็น เศรษฐีหบดีพระราชามหากษัตริย์ยาจกวณิพก ที่ใด เมื่อพระองค์พิจารณาเห็นว่ามีนิสัยมีวาสนาแล้วจะอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตามพระองค์จะเสด็จไปโปรดให้เขาเหล่านั้นได้บรรลุมรรคผลตาม ฐานานุรูปเมื่อพระองค์ปฏิบัติภารกิจอยู่เช่นนั้น จึงได้ปรากฏขึ้นซึ่งพุทธบริษัททั้งสี่ดังกล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นมาถึงในปัจจุบัน เราก็ควรจะหามาตรการ หรือว่าสิ่งที่มีความสำคัญหรือสิ่งที่จะเป็นไปได้ ให้แก่คณะสงฆ์ ให้แก่ภิกษุสามเณร และหาสิ่งที่มีความประเสริฐ เท่าที่จะเป็นไปได้ให้แก่อุบาสกอุบาสิกาเป็นมาตรการที่สามารถทำได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น พระพุทธศาสนาก็ยังจะ รุ่งโรจน์แล้วก็ยังจะเป็นธรรมพิเศษแล้วก็ยังจะเป็นประโยชน์แบบมหาศาลแก่อนุชน หากว่าเราได้พากันละเลย ปล่อยให้คณะสงฆ์เป็นไปแบบไม่มีระบบ ให้คณะอุบาสกอุบาสิกาเป็นไปแบบ ขาด ความมั่นคง เท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ก็ จะทำให้การรักษาพระพุทธศาสนาด้อยลงไป เพราะฉะนั้นในขณะนี้ และในปัจจุบันนี้ เราก็ได้พากันช่วยกันในทุกด้าน ทั้งด้านปริยัติธรรมและด้านปฏิบัติธรรม และดูแลในสิ่งที่ผิด เหมือนกันกับบรรพบุรุษของไทยเราได้ดูแลพระพุทธศาสนามา ก็เป็นที่น่ายินดีที่ทั่วโลกได้ยอมรับว่าพระพุทธศาสนาในประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรือง ก็ขอท่านทั้งหลายช่วยกันปฏิบัติความดีความงาม เราพากันปฏิบัติรักษาพระพุทธศาสนา เราเองก็ได้อานิสงส์ อานิสงส์ก็จะเป็นของเราที่เราสามารถรักษาความดีของพระพุทธศาสนาไว้ได้ อานิสงส์เหล่านี้ไม่ไปไหนเสียตกอยู่ของเรานั่นเอง สวัสดี
สาธุ